ตำรวจปราบจลาจลของเบลารุสค่ะยิงระเบิดแสงเข้าสลายกลุ่มผู้ประท้วงที่ออกมาชุมนุมใหญ่ในกรุงมินส์เมื่อวานนี้ ซึ่งเป็นวันครบกำหนดเส้นตายที่ผู้นำฝ่ายค้าน ซึ่งลี้ภัยอยู่ในต่างประเทศค่ะ ยื่นคำขาดให้ประธานาธิบดีอเล็กซานเดอร์ ลูกาเชนโก ผู้นำเผด็จการที่ถูกกล่าวหาว่าโกงการเลือกตั้ง ลงจากอำนาจหรือจะเผชิญการนัดหยุดงานประท้วงทั่วประเทศค่ะ ซึ่งจะทำให้ทั้งประเทศเนี่ยเป็นอัมพาต การชุมนุมประท้วงในกรุงเบลารุสที่ดำเนินการต่อเนื่องมาเป็นสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด มีผู้เข้าร่วมหลายหมื่นคนค่ะ ท่ามกลางบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความตรึงเครียดนะคะ ในความพยายามที่จะกดดันให้นายลูกาเชนโกลงจากอำนาจให้ได้ ขณะที่มีรายงานนะคะว่ามีผู้ประท้วงถูกจับกุมไปแล้วอย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบแปด คน การประท้วงในกรุงเบลารุสค่ะ ชนวนมาเหตุเนี่ยมาจากการเลือกตั้งตั้งแต่วันที่ เก้า สิงหาคมที่ผ่านมา ที่นายลูกาเชนโกคว้าชัยชนะอย่างถล่มทลาย ท่ามกลางข้อกล่าวหาว่าโกงการเลือกตั้ง เพื่อกุมอำนาจการปกครอง หลังจากที่นายลูกาเชนโกค่ะปกครองประเทศด้วยกฎเหล็ก แล้วก็แก้ไขรัฐธรรมนูญให้ตัวเองเนี่ยสืบทอดอำนาจมาอย่างยาวนาน ยี่สิบหก ปีอะ
โอ้โห
โอ้ คือยาวนานมาก
ยาวนานจริงๆ อืมนะคะก็ที่ต่างประเทศก็เนี่ยค่ะ
ๆอืม
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะคะ คือเวลาเขาชุมนุมประท้วงกันเนี่ย
ค่ะ
รุนแรงแบบนี้เลยนะ
อืม
อ่า แล้วก็อย่างที่บอกว่าคือเหมือนกับว่าอาประธานาธิบดีเขาได้
เออ
ค่ะ
มาแบบไม่ชอบธรรม
อ่า
จึงมีการแบบชุมนุมขึ้นแบบนี้ยาวนานมาเลย
เออ
ต้องบอกก่อนว่าเป็นข้อกล่าวหานะคะเป็นข้อกล่าวหา
อืม
เออเดี๋ยวเปิดเสียงตั้งแต่ตอนต้นฮะดูตอนที่เจ้าหน้าที่เขาปราบฝูงชนนะครับ
อืม อันนี้น่าจะเป็นการยิงแก๊สน้ำตาหรือเปล่า
อืมด้วยก็ระเบิดแสงระเบิดควันแก๊สน้ำตาแสบตานะฮะคุณผู้ชมฮะถ้าเกิดว่าโดนแก๊สน้ำตาไปเนี่ยล้างออกยากด้วยฮะถ้าเกิดเจอก็ต้องใช้พวกน้ำผงน้ำเปล่าเนี่ยล้างทำความสะอาดนะครับ
ค่ะ อืม
นี่การรวมตัวกันของผู้คนเนี่ยฮะถ้าเกิดสังเกตนะครับว่าบางคนเนี่ยก็จะไม่สวมใส่หน้ากากผ้าหน้ากากอนามัยก็มีความสุ่มเสี่ยงเหมือนกันเพราะว่าเบลารุสก็มีผู้ติดเชื้อเนาะไม่ใช่ไม่มีนะฮะประเทศแถบยุโรปเนี่ยติดเชื้อหนักมากด้วยฮะแต่ว่า
ค่ะ อืม
ผู้คนเนี่ยเขาก็ทนไม่ไหวแล้วอ่ะพยายามกดดันมาตลอดนะครับเพื่อที่จะให้ผู้นำของเขาเนี่ยออกจากตำแหน่ง